สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการกล้วยหอมกับกูรูค่ะ ประจำวันอังคารที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นะคะ ดิฉันอนุภาสีรวงมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ รายการกล้วยหอมกับกูรูนะคะ ก็กลับมาเจอกันนะคะ ในวันอังคารนี้ค่ะ หลังจากที่ผ่านพ้นช่วงวันหยุดยาวนะคะ ในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนื่องในวันปิยมหาราชนั่นเองนะคะ แต่ว่าวันอังคารตลาดหุ้นไทยก็กลับมาเปิดทำการอีกครั้งค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ตลาดหุ้นไทยนั้นดูเหมือนว่ายังไม่มีแรงส่งนะคะ ให้ rebound ขึ้นมาได้นะคะ ทำให้วันนี้นะคะก็ยังมีแรงขายฉุดนะคะมาจากหุ้นกลุ่มขนาดใหญ่ๆนะคะ Market Cap ใหญ่ๆ อย่างเช่นหุ้นธนาคารพาณิชย์นะคะ หุ้นกลุ่มสื่อสารรวมไปถึงหุ้นกลุ่มพลังงานบางตัวนะคะ ที่เจอแรงเทขายนะคะทำให้หุ้นไทยนั้นก็ยังขยับลงนะคะ อยู่ในแดนลบนั่นเองค่ะ โดยดัชนีตลาดหุ้นไทยนะคะ วันนี้ปิดอยู่ที่ระดับ 1,391.03 จุดนะคะ ลดลงไป 8.32 จุดค่ะ หรือว่าคิดเป็น 0.59% นะคะ มูลค่าการซื้อขายนะคะ 49,454.25 ล้านบาทค่ะ โดยเราไปดูนะคะ 5 ลำดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุดประจำวันค่ะสำหรับวันอังคารนี้นะคะ ลำดับแรกนะคะก็คือหุ้น SCB ค่ะ หุ้น SCB นะคะวันนี้ปิด 96 บาทนะคะ ลดลงไป 3.75 บาท 3 บาท 75 สตางค์หรือว่าคิดเป็น 3.76% ค่ะ มีมูลค่าการซื้อขาย 5,900 ล้านบาทค่ะ ตามมาด้วยหุ้น KBank นะคะ วันนี้ KBank เขียวนะคะ ปิด 130.50 บาทนะคะ บวกไป 1 บาท 50 สตางค์หรือว่าคิดเป็น 1.16% ค่ะ มูลค่าการซื้อขาย 2,945 ล้านบาทค่ะ ขณะที่หุ้น BBL นะคะ ตามมาเป็นลำดับที่ 3 ค่ะ BBL วันนี้ปิดระดับ 161 บาท 65 สตางค์นะคะ ลดลงไป 5 บาท 50 สตางค์หรือว่าคิดเป็น 3.29% ค่ะ มูลค่าการซื้อขาย 2,495 ล้านบาท ด้านหุ้น AOT นะคะ อยู่ลำดับที่ 4 ในวันนี้ค่ะ AOT นะคะ ปิดย่อตัวลง 65 บาท 75 สตางค์ค่ะ ลดลงไป 1 บาท หรือว่าคิดเป็น 1.50% นะคะ มูลค่าการซื้อขาย 1,748 ล้านบาทค่ะ และลำดับที่ 5 นะคะ หุ้นปตท.สผ.หรือว่า PTTEP นะคะ ก็ขยับลงเช่นกันนะคะ ตามทิศทางเดียวกับราคาน้ำมันดิบนั่นเองนะคะ วันนี้ปิดระดับ 169 บาท 50 สตางค์ค่ะ ลดลง 4 บาทนะคะ หรือว่าคิดเป็น 2.31% มีมูลค่าการซื้อขายนะคะ 1,518 ล้านบาทค่ะนี่ก็คือ 5 ลำดับหลักทรัพย์แรกนะคะที่ซื้อขายสูงสุดประจำวันนี้นั่นเองนะคะส่วนช่วงต่อไปของรายการของเรานะคะเราก็นำ4หุ้นสุดสวิงนะคะมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะไม่ว่าจะตลาดหุ้นไทยนะคะขยับตัวลงก็จริงค่ะแต่ก็ยังมีหุ้นสุดสวิงหุ้นเปรี้ยวจี๊ดมาฝากนะคะวันนี้ก็คัดสรรมานะคะ1 2 3 4 ตัวเช่นกัน4หุ้นสุดสวิงนะคะ ไปดูสุดสวิงแรกก็คือหุ้นสบายนั่นเองค่ะวันนี้นะคะสบายนะคะก็ตีบวกนะคะปิดยืน 5.55 บาทค่ะบวกไป61สตางค์หรือว่าคิดเป็น 12.35% ค่ะมูลค่าการซื้อขาย 190.02 ล้านบาทค่ะสุดสวิงตัวที่2นะคะหุ้น Exotic Food จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น XO นั่นเองนะคะหุ้น XO ปิด 34.25 บาทค่ะบวกไป2บาทนะคะหรือว่าคิดเป็น 6.20% มูลค่าการซื้อขาย 103.78 ล้านบาทค่ะสุดสวิงตัวที่3นะคะหุ้นซิก้าค่ะหุ้นซิก้าวันนี้ปิด 2.26 บาทนะคะบวกไป16สตางค์หรือว่าคิดเป็น 7.62% ค่ะมีมูลค่าการซื้อขาย 75.37 ล้านบาทค่ะและสุดสวิงตัวที่4นะคะที่เรานำมาฝากกันวันนี้ค่ะก็คือหุ้น Booker Group นะคะหรือว่า Brook นั่นเองนะคะปิด40สตางค์นะคะหรือว่าบวกไป 0.02 บาทนะคะคิดเป็น 5.26% ค่ะมูลค่าการซื้อขาย 10.22 ล้านบาทนะคะก็เริ่มก่อตัวเป็นการเก็งกำไรขึ้นมาค่ะสำหรับ Booker Group นะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะคะไปดูรายละเอียดของกราฟเพิ่มเติมนะคะสำหรับสบาย XO Zika แล้วก็ Booker นะคะที่เป็น4หุ้นสุดสวิงประจำวันนี้ค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะช่วง หุ้นเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีศิริเวชนะคะนักกลยุทธ์ทางเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์ Liberator จำกัดนะคะก็ได้มอบหุ้นเทคนิคเด็ดๆไว้2ตัวเช่นกันนะคะไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลยก็คือท็อปนะคะหรือว่าหุ้นไทยออยล์นั่นเองค่ะหุ้นท็อปหรือไทยออยล์นะคะคุณอภิวัฒน์บอกว่าสะสมกำลังค่ะตามสัญญาณเทคนิคนะคะก็มีการสะสมกำลังโดยประเมินแนวรับนะคะ48บาทเป็นแนวรับแรกค่ะรับถัดไปนะคะ46บาทค่ะส่วนแนวต้านนั้นต้านแรก50บาทค่ะผ่านได้เจอกัน52บาทนะคะสำหรับท็อปค่ะซึ่งวันนี้นะคะท็อปก็ปิดไม่เปลี่ยนแปลงนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะปิดอยู่ที่ 49.25 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงด้วยมูลค่าการซื้อขาย 408.68 ล้านบาทนั่นเองนะคะสุดสวิงตัวต่อไปนะคะที่คุณอภิวัฒน์เอามาฝากก็คือ Master นะคะหรือว่าหุ้น Master Style วันนี้ก็เรียกได้ว่ามี หุ้นที่เป็นธุรกิจคล้ายๆกันนะคะเรียกจะว่าเหมือนกันเลยก็ได้นะคะเข้ามาซื้อขายวันแรกด้วยนะคะกับ TRP นั่นเองนะคะก็หุ้น Master นะคะก็เป็นหุ้น เทคนิคที่คุณอภิวัฒน์นะคะก็แนะนำในวันนี้ด้วยค่ะสำหรับทางสัญญาณทางเทคนิคนะคะคุณอภิวัฒน์บอกว่างัดโซนล่างนะคะสำหรับมาสเตอร์ค่ะแนวรับนะคะ45 บาทและ43 บาทตามลำดับนะคะส่วนแนวต้านนะคะประเมินที่50 บาทก่อนค่ะซึ่งถ้าผ่านแนวต้านดังกล่าวนี้ไปได้นะคะก็จะมีแนวต้านถัดไป53 บาทค่ะสำหรับมาสเตอร์ค่ะซึ่งมาสเตอร์นะคะวันนี้ก็ปิดเขียวนะคะ46 บาท 25 สตางค์นะคะบวกไป75 สตางค์หรือว่าคิดเป็น 1.65% ค่ะมูลค่าการซื้อขาย 103.27 ล้านบาทค่ะอันนี้ก็คือรายการกล้วยหอมกับกูรูประจำวันนี้นะคะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังมาอัปเดตกันค่ะกับเรื่องราวของตลาดหุ้นไทยนะคะที่เคลื่อนไหวอย่างไรในวันนี้ทั้งวันค่ะแล้วก็หุ้นเทคนิคตัวเด็ดๆนะคะจากกูรูเทคนิคที่เรามาฝากกันรวมถึง4หุ้นสุดสวิงด้วยนะคะหากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังชื่นชอบรายการของเราค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวทุกคนด้วยนะคะวันนี้รายการกล้วยหอมกับกูรูหมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถกลับมาพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้นะคะเจอกันเป็นประจำจันทร์ถึงศุกร์เวลาหลังตลาดปิดโดยประมาณแบบนี้ค่ะวันนี้ดิฉันอนุภาศรีรวมก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะกลับมาเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ